បងណាចាបងខាងណាចរអ្នកចង់មកໄណាស្រីយើចានាងស្រីអ្នកចង់មកໄណាស្រីចាចានាងស្រីមិនយួបងក៏ໄមិនឃើញបងអូមដូចបាយតពីមិនយកកាគងបាំងបាត្រកចងាយស្រពីមិនយកកាគងបាំងបាត្រកចងាយបាំងពីវាទៅតបាំងម៉ាម៉ៃបងសាទុអាយុវេអាយុវេចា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  ពីដើមដើមបាញ់កលាបងនៅស្រជោពីដើមដើមបាញ់បងនៅស្រជោកបាគីចាប់បារាយមករត់មកនៅស្រករស័យបាទីរបៃគេបាគីចាប់បារាយស្រីមេគីស្រករស័យរត់មកនៅស្រកកណាយបែគីរស័យមកនៅស្រកកណាយប្រឡងណាបងមនេះកាកលូតបាល់គីរឿយរឿយកាត់តាជាតិមដងកាយកាន់ជាតិកាមដងកាគីកលូតបាគីរឿយរឿយមដេប៉ាបាងៃណាមដងកាចាប់បាបែកស្រកកណមសោបាដូចថាតែបែកស្រកកណមសោបាដូចថាទៅទីពេលរាញនវាស្នាបងបែកស្រកលើបងបែកស្រកលើ អូនអពុលណាតាគូស្រកបាស្រេអចមេអឺត្រសផៅគងរតាកៅតាមពូខាងត្បូង
ละมวนเอ้ยมวนเสียงพวกเรา พบคนลำเนา ผักเมผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของ ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือไทยมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าลืมพายไม่นับวันนะจะกลับไประบ่าวสาวไรเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกลมเสียง
ขอเสียงพี่น้องสีสุขดังๆหน่อยได้ไหมคะ สุดยอดนะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยว นะคะ ขอเสียงทีมงานรถแห่ชอชัยหน่อยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะห้าโมงสี่นะคะขยับนะคะไปเล่นหน้าวัดเลยก็แล้วกันเนาะนะคะ ย่างพี่น้องย่างย่าง อยู่กับเราชติวรถแห่จันเจ้าซาวซิ่งชุดนี้นะคะร่วมด้วย อาจารย์ดนตรีไทยบ้านการดนตรีวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะวันนี้นะคะที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะเอาบุญน้ำกันกับพี่น้องคะ ขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับเสียงกรีดนะครับผม
ผม น้องเลยน้อง ใครอายใครอาย เดี๋ยวจะให้จานตีร้องให้ฟังนะจ๊ะ
ครับผม ไปมาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา หน้าหวานใจน้องคืนนั้น สุขสันต์รานพบในงานผ้าป่า สาของพี่ ไปแล้วแค่นี้เลย
โอ้สาวเรือบ้านนา น้องสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญร้อง นี้ไอ้ขอฝากพักน้องอยากไปมีโปรดสงสารมานี้ใน ใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส อยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายอยากแต่เธอคนบอกนี้
ขอบคุณน้องๆขอบคุณเยาวชน บ้านเรานะครับทุกคนนะครับ อ่านี่ครับพอดีนี่นี่คนนี้บริการประชาชนอ้าวไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยครับไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อย